Oh my God.
Uh-oh.
เดินมาสิรออะไรล่ะ
อันนี้ก็เป็นไมโลภูเขาไฟนะคะ ก็จะมาจับฉลากกาชาดนะคะใบละ 20 บาทนะคะ ไปดูดีว่าจะได้มอเตอร์ไซค์หรือว่าสกอตไบค์นะคะ วันนี้นะคะพบกับหน่อย NPC Party Channel นะคะ วันนี้หน่อยจะพามาที่งานกาชาดนะคะ ที่บางบัวทองค่ะ มีของขายมากมายเลยนะคะ แล้วก็มันจะมีเป็นซุ้มๆนะคะ แล้วก็มีช่วยกาชาดนะคะ เดี๋ยวพาไปดูข้างในก่อนนะคะ ว่ามันมี สินค้าอะไรน่าสนใจบ้าง ไปชมกันเลย
Ready, go!
คนเยอะมากๆเลยนะคะ มีเป็นซุ้มของกิน ที่จับกาชาดน่าจะอยู่ข้างในอะค่ะ จะเป็นโซนแบบด้านนอกอะค่ะ ผลไม้ นี่โซนแคบหมู มีร้านยำลูกชิ้นนะคะ
Ready, go!
Uh-oh.
Oh yeah.
มีร้านไมโลด้วยนะคะ Back to School ภูเขาไฟค่ะ อันนี้ก็เป็นไมโลภูเขาไฟนะคะ
Oh my god.
Uh-oh.
ค่ะขนมปังสังขยาสูตรโบราณค่ะ
Uh-oh.
Oh yeah.
เดินมาสิรออะไรล่ะ เอากี่กล่อง
Uh-oh.
701ครับ 703ค่ะ เอากี่กล่องอ่ะ มีเสื้อดำเบอร์อะไรคะ เบอร์อะไรคะ อ๋อมากับเมียเหรอครับ รอแป๊บนึงครับ
Oh yeah.
Ready, go!
ใบละ 20 บ นะครับ 20 บาทในงานกาชาดของ บางบัวทองของเราในวันนี้นะครับ ในไหเรายังมีรางวัลใหญ่อีกเยอะนะครับ ขอเชิญนะครับพ่อแม่พี่น้องด้านซ้ายด้านขวาที่มาร่วมงานในวันนี้ขอเชิญ ซื้อบัตรซื้อตั๋ว ล้วงไหเอารางวัลใหญ่กลับบ้านไปนะครับในวันนี้เรายังมีรางวัลใหญ่อีกเยอะนะครับ
พี่ต้นจ๋า เมื่อคืนวานนี้
ครับ
มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าซื้อเพียง80 บาทเอง
นั่นแหละบอกแล้วว่า
ไปแล้ว
เราไม่เก็บไว้ครับเราไม่เก็บไว้เราให้หมดเขาให้มาพูดเราก็ให้ไปนะครับผม
เดินไปเลยเดินไปเลย ไม่ต้องไปรอ ไหนที่ห้าว่างอยู่ นั่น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 50 ใบยังไม่ได้อะไรเลย
อ๋อค่ะ เอาสามใบค่ะ สามใบ จ้า
เอาขอให้คนที่กำลังล้วงโชคดีโชคดีโชคดี
ค่ะขอบคุณค่ะ
แต่ว่างเข้าได้เลยนะคะ
ได้ค่ะโอ๊ยขอโทษค่ะ หล่น จ้า ขอบคุณค่ะ
ล้วงด้วยความ
ก็จะมาจับฉลากกาชาดนะคะใบละ20 บาทนะคะ ปีนี้เป็นธีมทางผู้ใบนะคะ
ขอให้เร็วเร็ว
เดี๋ยวคอยดูดีว่าจะได้มอเตอร์ไซค์หรือว่าสกอตไบค์นะคะ
ออกมาเรื่อยๆ พ่อไปแล้วเดี๋ยวจักรยานเดี๋ยวมอเตอร์ไซค์โล่งเย็น
ถ้าเกิด ได้มอเตอร์ไซค์ทำไงเนี่ย มันเป็นเพียงความฝัน
พัดลม
ส่วนใหญ่นะคะเวลาจับก็เนี่ย
โอ้ หนูเอ้ย ยังไม่ถึงขวบเลยก็ล้วงไหแล้วลูกนะ
แป๊บสบู่ยาสีฟันผงซักฟอกนะคะปีนี้ไม่รู้ว่าจะได้อะไรนะคะเผลอๆไม่แน่ รางวัลใหญ่อะไรเอ่ย เดี๋ยวไปลุ้นกันนะคะ ว่าจะจับได้อะไรนะคะปีนี้ เดี๋ยวทำสักเอาวันนี้เอาสัก3ใบแล้วกันค่ะ เดี๋ยวไปลุ้นกันนะคะ ว่าจะได้อะไร
ไม่ต้องรอมี
เดี๋ยวรอคิวก่อนนะคะสามใบจะได้อะไรเอ่ยวันนี้
ขอบคุณครับขอบคุณผู้โชคดีไปแล้วอยากแจกมอเตอร์ไซค์อ่ะ
จะได้มอเตอร์ไซค์หรือสกอตไบค์นะคะ วันนี้
อยากแจกมอเตอร์ไซค์อ่ะใครยังไม่ โชคดี
Ready, go!
ขอบคุณพี่สาวช่วยกาชาดนะครับ อยากแจกมอเตอร์ไซค์อยากแจกตู้เย็นโอ้ยแบกไปแบกไปเอากลับบ้านเอากลับบ้านเร็ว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  มีบัตรเดินเข้ามามีบัตรเดินเข้ามามีบัตรเดินเข้ามา
สอง สาม ห้า
ใครจะเป็นผู้โชคดีใครจะเป็นผู้โชคดีใครจะเป็นผู้โชคดี
Oh yeah.
มี ลงเข้าไปลงเข้าไป
รับของข้างเวทีเลยจ้ะ
ดวงของใครดวงของใครดวงของมันเอามาได้ ราคามอเตอร์ไซค์ต่ำๆ50,000 บาทแต่20 บาทเอาไปเลย ตู้เย็น ราคาประมาณ 13,000 เอาไปเลย20 บาททีวี 28,000 เอาไปเลย20 บาทเอาไปนะครับ ใครจะเป็นผู้โชคดี100 ใบไม่ได้เอาอีก100 ใบ ซื้อทั้งไหเลย
What?
Oh no.
วันนี้เราไม่เก็บไว้นะครับเหลือเวลา6 วันเท่านั้น
ทำไม
Oh my god.
เพราะว่าน้ำมันมันแพง
ใช่ครับผมขอขอบคุณท่านที่มีอุปการะคุณทุกท่านนะครับ
หรือจะสั่งชุดพิเศษชุดจัมโบ้เราก็จัดให้ถูกปากถูกใจถูกหลักอนามัยด้วยน้ำจิ้มสูตรสมุนไพรรสเด็ดพิสูจน์ได้อร่อยจริงๆ
Oh yeah.
อันนี้ก็เป็นไมโลภูเขาไฟนะคะ
Uh-oh.
ก็มีกะเพราแซ่บสามใบเถานะคะ 20 บาทเท่านั้นเองค่ะ พี่คะเอารสชาตินี้นะค่ะเฮี้ยมากหนึ่งกล่องเออไม่ใช่เฮี้ยมากหนึ่งแก้ว หนึ่งแก้วนะคะ พอดีถ่ายลงช่องพอดี ค่ะ นั่นนะคะ ร้านโกโก้อร่อยเฮี้ยๆนะคะ พอกูสั่งรสชาติโคตรเฮี้ยก็หาว่ากูเลวนะคะ พอกูสั่งเริ่มเฮี้ยก็หาว่ากูปลอมนะคะ เอาอย่างนี้ เดี๋ยวกูสั่งนี่เลยดีกว่ารสชาติเฮี้ยมากๆค่ะหนึ่งแก้วนะคะ ทั้งเลวทั้งปลอมนะคะ ในรสชาติเดียวกันค่ะ ไปซื้อก่อนไปซื้อก่อน มากหนึ่งแก้วนะคะ คิวที่16ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ โอเคบายขอบคุณค่ะ เดี๋ยวขอถ่ายหน่อย โกโก้ไอ้เหี้ยนะคะ เดี๋ยวลองดูก่อนนะคะ อร่อยเปล่า มันมี3รสชาตินะคะ มันมีเริ่มเหี้ยนะคะ แล้วก็เหี้ยมากนะคะ แล้วก็ โคตรเหี้ยนะคะตอนหน่อยสั่งเป็นแบบเหี้ยมากค่ะ เดี๋ยวลองดูก่อนนะคะ อร่อยค่ะ โกโก้ขม ขมแบบอร่อยอ่ะ เออ โกโก้ต้องกินแบบขมๆเนอะ เหี้ยจริงๆ อร่อยเหี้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 ย โอเคงั้นใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องหน่อย NPC Party Channel เลยนะคะ แล้วไว้พบกันใหม่นะคะ คลิปหน้าและคลิปต่อๆไปนะคะ ที่ช่องหน่อย NPC Party Channel ค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ หน่อยกำลังทำเพจนะคะ ช่องหน่อยพาเพลินนะคะ เดินกินเที่ยวนะคะ ฝากเพื่อนๆนะคะ พี่ๆน้องๆนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ ช่องหน่อยด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้หน่อยด้วยนะคะ เดี๋ยวไว้พบกันคลิปหน้าและคลิปต่อๆไปนะคะ บ๊ายบาย
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything. And when I feel like this, I'm immortal. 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 I'm so gone, no, I'm never turning back. I won't stop, I'ma fight until there's nothing left. It's so on, you're gonna be hurting bad, cause I've been to hell and back. You don't wanna make me mad, I stay strong, you will never see me crack. And if you get in my way, you gonna feel the wrath. Gotta say it to my face while he's looking back. Mirror breaks after math, when I hate, I attack. And when I feel